ปัจจุบันการสตรีมมิ่งเกมเป็นอะไรที่เข้าถึงสื่ออย่างมากในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะคอนเทนต์แบบไหน ความสนุกต่างๆ การหัวเราะการหัวร้อนบ้าง หรือสิ่งต่างๆที่สตรีมเมอร์แต่ละคนนั้นจะมีคอนเทนต์ที่แตกต่างกัน
Oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit! Oh fuck! Fuck, fuck, fuck!
오만 명이래.
완전?
벌써?
왜, 왜? 왜? 아니, 아니, 무슨 팀이야?
하나, 하나씩만. 여기 있는 분들이 하, 하나.
และซึ่งวันนี้แล้วผมจะมายกคอนเทนต์สาวดุ้นคนหนึ่งที่บอกได้เลยว่ามันเป็นผู้หญิงจริงๆเลยอะมันเหมือนผู้หญิงจริงๆเลยทั้งๆที่เขาเป็นผู้ชาย นั่นก็คือ F1nn5ter สตรีมเมอร์ Minecraft จากการแพ้พนัน Minecraft กับเพื่อนให้แต่งชุดเป็นสาวดุ้นจนต่อมาเขาติดใจเป็นสตรีมเมอร์สาวดุ้นทันที
Hi.
Hi.
You look like your name would be Jamie.
At what point did you gather that I'm a bloke?
จูดเกิด ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพัน จูดเป็นที่รู้จักทางดีในออนไลน์ในชื่อ F1nn5ter เอฟ หนึ่ง เอ็น เอ็น ห้า ที อี อาร์ เป็นยูทูบเบอร์ Minecraft เป็นที่รู้จักการสร้างวิดีโอ Minecraft บนเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ และสำหรับการอยู่ในวิดีโอของ Skeppy ซึ่งมักจะเป็นวิดีโอที่มีประเภทความท้าทายอยู่บางประเทศ และ F1nn5ter มีวิดีโอที่ยอดนิยมที่สุดที่มีชื่อว่า I Became an Eagle in Minecraft Bad Idea ซึ่งเป็นคลิปสตรีมวิดีโอที่แต่งตัวเป็น Christmas Eagle ขณะเล่น Minecraft ซึ่งสตรีมวิดีโอนี้มีผู้เข้าชมมากกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านวิว
Dude, oh man. There are these live streams that go
และเขาเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางจากช่องที่สองของเขา ซึ่งเขาจะหลอกล่อผู้คนทางในอินเทอร์เน็ตในขณะที่แต่งตัวเป็น e-girl
Hi there.
และช่องที่สามของเขาเป็นช่วงคลิปไฮไลท์ในสตรีม Twitch โดยในสตรีมใน Twitch นั้นเขามักจะแต่งตัวเป็น e-girl เป็นหลัก
Prove me wrong. The editor's gonna edit that in when he sees it. I'm gonna
ประวัติของฟินนั้นเริ่มปรากฏทางอินเทอร์เน็ตครั้งแรกก่อนที่เขาจะสร้างช่องหลักของเขา ซึ่งก่อนที่จะสร้างช่องหลักเขาได้สร้างช่องที่มีชื่อว่า MyC Gaming แล้วต่อมา หนึ่ง มิถุนายน ปี สองพันสิบห้า ช่อง F1nn5ter ได้เริ่มเดบิวต์ขึ้น ฟินเริ่มอัปโหลดวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับ Minecraft สาม มิถุนายน ปี สองพันสิบห้า เพียงสองวันหลังจากที่เขาสร้างช่อง วิดีโอแรกของ F1nn5ter ได้ตั้งแคปชั่นว่า What Finn Can Do ดับเบิลยู เอฟ ซี ดี อี พี วัน ซึ่งคลิปนี้เป็นวิดีโอที่มีความยาวแค่ สองจุดสี่หนึ่ง นาที ที่เป็นการแนะนำซีรีส์ที่เขากำลังจะสร้าง เดิมทีแล้ว ฟินได้ตั้งเป้าหมายไว้ที่ หนึ่งหมื่น Subscribe หลังจากอัปโหลดวิดีโอมานานกว่า สอง ปี สิบห้า เมษายน ปี สองพันสิบเจ็ด เขาได้บรรลุเป้าหมายที่เขาพูดไว้ อีกหนึ่งปีครึ่งต่อมา หลังจากการบรรลุเป้าหมายของเขาทำให้ช่องของเขามียอด Subscriber เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง กรกฎาคมปี สองพันสิบแปด ฟินมีผู้ติดตามประมาณ สี่หมื่น คน และในช่วงเวลานี้เองที่แบรนด์เสื้อผ้าผู้หญิงที่ไม่เคยเห็นช่องของเขาต้องการสปอนเซอร์ให้เขา ทางสปอนเซอร์จึงต้องส่งเสื้อผ้าชุดผู้หญิงจำนวนมหาศาลมาให้เขา ต่อมาเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า ฟินได้แพ้พนันกับเพื่อนคนหนึ่งของเขา และการลงโทษของเขาก็คือต้องแต่งหน้า แล้วเพื่อนของเขาก็เชื่อว่าฟินดูเหมือนจะเป็นผู้หญิงจริงๆ ที่แต่งหน้าและสวมเสื้อชุดผู้หญิง ฟินจึงต้องสร้างวิดีโอที่มีชื่อว่า I pretended to be a girl on Omegle โดยความที่เขาพยายามจะพิสูจน์ให้เพื่อนของเขาเห็นว่าเขาดูไม่เหมือนผู้หญิงเลย แต่สุดท้ายก็เหมือนจริงๆ ซึ่งเขาได้อัปโหลดวิดีโอนี้ไปยังช่องที่สองของเขาในเดือนกุมภาพันธ์
Oh, Jesus. Uh, hi.
Yo, what's up, man?
I wish I would have got a better reaction. Fuck.
Why?
สิบเดือนต่อมาช่องหลักของฟินได้เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนวิดีโอของช่องที่สองของเขาก็ได้รับความสนใจอย่างน้อยในช่วงเวลานั้น เนื่องจากฟินไม่เคยมีโฆษณาวิดีโอดังกล่าวของช่องหลักของเขาเลยจริงๆ ต่อมาธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ช่องหลักของฟินมียอด Subscriber ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คน และในช่วงคริสต์มาส ฟินได้ตัดสินใจสตรีม Minecraft ด้วยชุดผู้หญิงในเทศกาลคริสต์มาสบน YouTube จนทำให้สตรีมนี้ได้รับความนิยมอย่างมากเริ่มทำให้ฟินมีผู้ติดตามเป็นช่องหลักของเขามากกว่าปกติ เนื่องจากมีคนค้นพบว่าเขาเป็น e-girl มากขึ้น หรือจะเรียกว่าสาวดุน
There are these live streams that go around with like their phones on like poles.
และหลังจากที่เขาสตรีมเสร็จ ฟินได้สร้างวิดีโอช่วงไฮไลท์จากสตรีม Minecraft ที่แต่งชุดเป็นผู้หญิงเป็นคริสต์มาส e-girl และคลิปนี้เป็นคนที่เข้ามาดูมากที่สุด ซึ่งจะมีผู้เข้าชมประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านวิวบนแพลตฟอร์ม YouTube
Right, where, how do I do
Well, it would be great vlog.
A sixty sounds like he wants to get in your careful there, love.
Disgusting!
หนึ่งเดือนต่อมามกราคมปี สองพันยี่สิบ วิดีโอช่องที่สองของฟินเริ่มได้รับความสนใจอย่างมาก จนทำให้ช่องที่สองของเขามียอด Subscriber ถึงไม่กี่พันคน เดือนต่อมาเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ช่องที่สองของเขามียอด Subscriber ถึง ห้าหมื่น คน ด้วยความที่ popular กระทันหันทำให้ช่องหลักของฟินเติบโตเร็วขึ้นอย่างรวดเร็ว และเติบโตต่อเนื่องใน สาม เดือนต่อมา พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ ช่อง F1nn5ter มียอด Subscriber ถึง สองแสน คน และ Finn Channel มียอด Subscriber ถึง หนึ่งแสน คน แล้วในช่วงเวลานี้เอง ฟินได้เริ่มสตรีมเป็นสาวดุ้นบน Twitch ทุกๆวันในเดือนพฤษภาคม หลังจากที่เขาได้แพ้พนันกับเพื่อนอีกครั้ง และทำให้สตรีมเหล่านี้ก็ได้รับความนิยมอย่างสูงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ แล้วดึงดูดผู้เข้าชมมากขึ้นทุกๆสตรีม เนื่องจากความปังของสตรีม ฟินก็ตัดสินใจที่จะทำต่อไป แม้ว่าการเดิมพันจะจบลงก็ตาม หนึ่งเดือนหลังจากที่ฟินเริ่มสตรีมในเดือนมิถุนายน ทางแฟนคลับเขาได้ตัดสินใจสร้างช่องไฮไลท์ที่มีชื่อว่า F1nn5ter Live ช่องนี้ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วมาก มันเติบโตเร็วกว่าช่องทางไหนๆของฟิน หลังจากสังเกตเห็นความนิยมของช่องนี้ ฟินได้ตัดสินใจเริ่มจ่ายเงินให้ editor สำหรับงานของพวกเขา จึงทำให้ช่องนี้มีคลิปช่วงไฮไลท์อย่างเป็นทางการ ตลอดช่วงที่เหลือของปี แฟนคลับของฟินเพิ่มขึ้นอย่างมาก และช่องฟินมีผู้ Subscriber ถึง สามแสน คน และช่อง Finster Live มีผู้ Subscriber ถึง สองแสน คน และสตรีม Twitch ของฟินแต่ละครั้งเขาจะมีผู้เข้าชมมาถึง หนึ่งพัน คน และด้วยความที่มีแฟนคลับใหม่ ช่องหลักของฟินได้รับความ Popular Famous อย่างเยอะ
Oh shit!
Hi.
What's up?
Male or woman?
Male.
Do you have real tits?
No, they're fake.
Oh, damn.
<laughs>
Oh my god, hello! Oh my god, I love your hair.
Thanks, I bought it on Amazon.
Whoa, you're a dude!
Jesus! Hey!
นอกจากนี้เขายังได้รับความสนใจมากขึ้นจากการปรากฏตัวเป็นครั้งเป็นคราวในวิดีโอ Minecraft ของ Skeppy สิ้นปี สองพันยี่สิบ ช่องหลักของฟินมีผู้ Subscriber ถึง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คน จนมาถึงปัจจุบันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ช่อง F1nn5ter มีผู้ติดตามถึง ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน Subscribe ช่องฟินมีผู้ติดตามถึง สามแสนแปดหมื่นห้าพัน Subscribe และช่อง Finster Live มีผู้ติดตามมากกว่า สี่แสนสี่หมื่น Subscribe
Like creepy.
You look so photogenic.
I wouldn't say that I am, but thanks.
You are. I work for Bennett. My boss is looking for non-pro models. Here, sit on my couch.
I might be a little <laughs> far away.
We will send you over one thousand dollars.
What is your job at Benetton?
I work as director of recruiting.
Fancy.
A bit. I should do you a little test before sending contract. Smiling test was excellent. Touch hair please.
Good lord.
What are you doing?
Show me a shoulder please. Excellent. Second part is a bit harder. I need to stress you a bit. I would like you to wear a bra and keep answering me.
I don't think so, pal.
There's not much to show. Not much boobs there.
I've made a severe and continuous lapse in my judgment.
<laughs> We need to find out if that guy is actually the job title he said he is, because holy shit, that's creepy. Oh, th that's, that's like predatory. That's fucked. That is how you get banned off Omegle. Title of the video.
และนี่แหละครับคือ F1nn5ter จากการแพ้พนัน Minecraft กับเพื่อนมาสู่สตรีมเมอร์ Minecraft สาวดุนจนมองแทบไม่ออกว่าเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและรับฟังกัน ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆ รวมถึงการติดตามช่องทางต่างๆเพิ่มเติม อย่าง Discord TikTok Twitch จากช่องผม ส่วนการ Donate สามารถ Donate มาที่ลิงก์ใต้คลิป ส่งเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการ Donate มากครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ Happy Christmas to you all.
I'm gonna go out for a bit. Hey Dad, do you mind being on live stream for a second? Dad? That's fine. I kind of just want to gauge your reaction.
What?
To what? <laughs> To nothing?
I've been watching you on Twitch.
Oh, for fuck's sake. <laughs>
Yeah, I, to be honest, I, You glued it to bronze.
Oh, fuck's sake, god damn it. God damn it. Morning. <laughs> What the fuck is this normal?
น่าสนดีถ้ามีเงินมากกว่านี้เดี๋ยวจะลองแต่งดูนะ <laughs> น่าสน อย่าลืมแชร์คลิปกันเยอะๆนะเพื่อจะได้มีโอกาส <laughs>